สวัสดีผู้เล่นชาว Dragon Nest ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Dragon Nest Version Classic Dragon Nest เวอร์ชันคุ้นเคยที่เราเคยเล่นเมื่อ สิบ ปีก่อน มี สี่ อาชีพหลักได้แก่ตัวนักดาบ นักเวท พระและก็นักธนูนะครับ สามารถดาวน์โหลดตัวเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ เกมเพิ่งเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมานี้นะครับ สำหรับใครที่เป็นมือใหม่เกม Dragon Nest นะครับ เกมนี้จะเน้นการลง dungeon เป็นหลัก quest แต่ละ quest จะมีความแตกต่างกันนะครับ อย่างเช่น quest สีเหลืองก็จะเป็น quest หลัก ส่วน quest สีฟ้าก็จะเป็น quest รองนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว quest จะพาเราไปคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วก็มีการลง dungeon ต่างๆด้วย ซึ่งในการลง dungeon นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าจะลงระดับไหน ยิ่งลง dungeon ระดับยากขึ้น ก็ยิ่งได้ พี เยอะ แล้วก็ได้ drop ของ rare เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ในการลง dungeon จะต้องใช้ค่า เอฟ ที จี ด้วยนะครับ ยิ่งลง dungeon ระดับสูง ก็ยิ่งใช้ค่า เอฟ ที จี เยอะ เอฟ ที จี จะเป็นหลอดสีฟ้าที่อยู่ด้านล่างของหน้าจอนะครับ สามารถหาได้จากการเดิน quest ต่างๆ หรือว่ากดใช้ไอเทมที่ช่วยเพิ่มค่า เอฟ ที จี นะครับ ในการลง dungeon ในช่วงแรกๆก็จะเป็น phase ที่เราตี monster ทั่วๆไปนะครับ ซึ่งพอเรากำจัดมอนได้หมดแล้วก็จะเปิด phase ต่อไปได้นะครับ โดยการเข้าไปที่ warp หรือว่าไปในโซนถัดๆไป โดยในบาง dungeon ก็จะมี mechanic ด้วยนะครับ อย่างเช่นการกดคริสตัลเพื่อเปิดประตู เพื่อที่เราจะเข้าสู่พื้นที่ถัดไปได้ และเมื่อเรากำจัด monster หมดนะครับ บางครั้งก็จะ drop ตัวของอาหารหรือว่ายาด้วยนะครับ ซึ่งเราก็ควรดูให้ดีว่ายาที่ drop นั้นน่ะมัน buff ให้เราหรือว่ามัน debuff เรานะครับ ไม่ใช่เห็นว่าไอเทมตกที่พื้นก็กินไปหมดเลยนะครับ โดยไอเทมเมื่อกี้ที่บวกค่า paralyze จะเป็นค่าที่เอาไว้ต้านทานการชักกระตุก เมื่อเราโดน monster โจมตีนะครับ เมื่อเราฝ่าด่านไปเรื่อยก็จะถึงชั้นบอสนะครับ โดยหากเราสู้ไม่ไหวแล้วเกิดตายขึ้นมาเนี่ยหน้าจอจะเป็นสีขาวดำนะครับ แต่เราสามารถฟื้นคืนชีพได้โดยการใช้ไอเทม cast แล้วก็กดตัว อาร์ นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเล่นต่อได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นใหม่ และเมื่อเราสามารถกำจัดบอสลงได้ก็จะ drop ไอเทมต่างๆให้เราเก็บนะครับ ไอเทมที่เป็นของสวมใส่ drop มาเนี่ยจะมีการสุ่ม status นะครับ ก็ต้องดูว่าตรงกับสายอาชีพที่เราเล่นหรือไม่ แล้วก็จะมีสรุปสถิติให้เราดูนะครับ ว่าเรา combo ไปทั้งหมดเท่าไหร่ ใช้เวลาผ่านดันนานแค่ไหนนะครับ แล้วก็บอก tier ด้วยว่าเราผ่านดันได้ระดับ tier ไหนนะครับ ตอนจบ dungeon ก็สามารถเลือกกล่องได้หนึ่งกล่องเพื่อเปิดรับรางวัลนะครับ และระดับกล่องจาก tier สูงสุดก็คือสีทอง สีเงิน แล้วก็สีน้ำตาลนะครับ แต่ละกล่องก็จะได้ไอเทม rare ที่แตกต่างกันไป และขอเตือนไว้นิดหนึ่งนะครับ ใครที่ทำ quest กับ dungeon เหล่านี้ก็ลืมมาคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ทำ quest ด้วยนะครับ บางทีเราเข้า dungeon มาจบดันปุ๊บก็ออกเลย ลืมคุยกับ เอ็น พี ซี เนี่ยก็จะไม่ผ่าน
Oh, please,
quest นะครับ
impress me with your intellect.
ถ้าจะกลับไปลง dungeon อีกรอบก็ต้องเสียค่า เอฟ ที จี ใหม่ด้วยนะครับ
Humans. Ugh, you can never understand them.
และนอกจากตัว quest หลักกับ quest เสริมที่เราต้องทำแล้วนะครับ ก็จะมี quest board ที่อยู่ตามหน้า dungeon ต่างๆด้วยนะฮะ ซึ่งก็จะเป็น quest ให้เราไปกำจัด monster ที่อยู่ใน dungeon นั้นๆนะครับ รางวัลที่ได้ก็จะเป็นพวก อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ของอัปเกรดต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับในตัวเกมยังมีภารกิจรายวันและรายสัปดาห์ให้เราทำด้วย อย่างเช่นการล็อกอินรายวันเนี่ยก็สามารถมารับรางวัลได้ฟรีๆเลยนะครับ ยกตัวอย่างตัวแว่นขยายอันนี้นะครับจะสามารถส่องเกรดของรางวัลในหีบได้นะครับหลังจากจบ dungeon ต่อมา Time Event จะเป็นแค่การออนไลน์ในเกม Dragon Nest นะครับถ้าเราออนไลน์ได้ครบเวลาที่กำหนดก็จะได้รับรางวัลมาฟรีๆเลยนะครับ ซึ่ง quest แต่ละขั้นตัวเกมก็มีระบบนับถอยหลังเวลาให้ดูด้วยนะครับว่าใกล้จะได้ของรางวัลแล้วหรือยัง ส่วนแท็บที่ สาม จะเป็น quest รายวันนะครับก็จะเป็นเงื่อนไขแต่ละอันว่าต้องทำอะไรบ้าง อย่างเช่นทำ mission ในแต่ละวัน การใช้ยา เอส พี หรือว่าการอัปเกรดหนึ่งครั้งนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นภารกิจรายสัปดาห์ที่เราต้องไปทำทุกๆอาทิตย์นะครับ นอกจากของรางวัลที่แจกฟรีจากภารกิจรายวันหรือว่ารายสัปดาห์แล้วนะครับ ใน Dragon Nest Version Classic นี่นะฮะยังมีของรางวัลแจกฟรีเมื่อเราอัพเลเวลด้วย จะเป็นกล่องสีม่วงที่อยู่ในช่องเก็บของช่อง cash นะครับ ซึ่งเมื่อตัวละครของเรา level up ก็เข้าไปเปิดกล่องได้เลยนะครับ จะได้เป็นพวกของสวมใส่แล้วก็ไอเทมต่างๆด้วยนะครับ อ่ะต่อมาเป็นระบบ พี วี พี แล้วก็โคลอสเซียมนะครับ ซึ่งเป็นระบบหลักที่ทำให้เกมนี้สนุกมากๆเลยนะครับ วิธีการเปิดห้องเพื่อจอยห้อง พี วี พี ก็ให้กดปุ่ม X ในคีย์บอร์ดนะครับ จะมีหน้าห้องต่างๆที่เขาสร้างไว้แล้วนะครับ ก็คือเราสามารถเข้าไปจอยแล้วก็ไปร่วม พี วี พี ได้ โดยในการเล่น พี วี พี จะมีหลายโหมดนะครับ เราสามารถเอาเมาส์ไปชี้แล้วก็ดูรายละเอียดได้ว่าโหมดนั้นๆเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง ถ้าเราอยากเล่นโหมดไหนก็กดจอยเข้าไปแล้วก็รอคนครบนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมเข้ามาในโหมด Endless Combat นะครับ จะเป็นการแบ่งทีมสีฟ้ากับสีแดง โดยในโหมดนี้เราสามารถกดออกจากห้องแล้วก็เข้าใหม่ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เมื่อตัวละครเราตายเนี่ยจะกลับไปเกิดที่จุด save แล้วก็เล่นต่อได้เลยนะครับ ตัวเลขตรงกลางหน้าจอด้านบนที่เป็นศูนย์กับศูนย์ก็คือจำนวนที่เราสามารถฆ่าฝั่งตรงข้าม หรือว่าจำนวนที่ฝั่งตรงข้ามฆ่าเราได้นะครับ อย่างตอนนี้ตัวเลขเป็นหนึ่งศูนย์แล้วแสดงว่าฝั่งสีฟ้าเนี่ยสามารถสังหารฝั่งสีแดงได้หนึ่งตัวแล้ว และเช่นกันถ้าเกิดฝั่งเราตายขึ้นมานะครับ ตัวเลขก็จะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ และเมื่อตัวละครเราตายหน้าจอก็จะเป็นสีขาวดำนะครับ ในระหว่างรอเกิดนะครับ เราสามารถส่องดูเพื่อนๆที่เราเล่นอยู่ได้ พอมาเกิดที่จุด save เราจะมีสถานะอมตะอยู่ประมาณ สาม วินาทีนะครับ แล้วก็ไปเข้าร่วมต่อสู้ต่อได้เลย โดยการต่อสู้ในระบบ พี วี พี แบบปาร์ตี้ทีมเนี่ยจะค่อนข้างนัวนิดหนึ่งเพราะว่ามันมีคนค่อนข้างเยอะนะครับ ยิ่งถ้าเราเล่นเป็นสายโจมตีแบบระยะไกลก็ยิ่งต้องระวังการโจมตีจากฝั่งตรงข้ามที่เป็นแบบโจมตีระยะไกล หรือระวัง skill ซี ซี จากฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งเราสามารถหลุดจากสถานะได้โดยการกด A แล้วก็ D รัวๆนะครับ โดยในการต่อสู้โหมด Endless ถ้าเกิดจำนวนทีมของเราเนี่ยมีจำนวนมากกว่าก็ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ อย่างตอนนี้ในทีมผมได้ทั้งหมด แปด kill และฝั่งเขาได้แค่ สาม kill เท่านั้น การเล่นในโหมด Endless Combat จะมีเวลาประมาณ สามสิบสอง นาทีนะครับ แต่ว่าก็อาจจะจบก่อนได้ถ้าเกิดเราฆ่าฝั่งตรงข้ามได้มากพอสมควรนะครับ ในบางครั้งการบุกเข้าไปในจุดเกิดของศัตรูอาจจะไม่ค่อยดีเนื่องจากว่าศัตรูจะมีสถานะอมตะเมื่อเกิดใหม่นะครับ ขอ skip มานิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ทีมผมก็สามารถสังหารได้ทั้งหมด ยี่สิบเก้า ตัวแล้ว ในขณะที่ฝั่งสีแดงยังสังหารได้แค่ เจ็ด ตัวเท่านั้นนะครับ และเมื่อมันหามากๆก็จะจบการแข่งขันนะครับ แล้วก็จะมีสรุปผลคะแนนเป็นตารางด้วยว่าใครมีบทบาทมากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยในการเล่นโหมด พี วี พี Colosseum นี้นะครับ เราจะได้แต้ม Goddess Medal เมื่อเราจบการแข่งขันนะครับ ซึ่งเราสามารถนำแต้ม Goddess Medal เหล่านี้ไปแลกของต่างๆจาก เอ็น พี ซี ได้ วิธีการแลกของ Goddess Medal ก็คือให้เรากดย้าย Channel นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Channel Colosseum แล้วกดย้ายไปได้เลยนะครับ เมื่อวาร์ปมาก็กดคุยกับ เอ็น พี ซี ได้เลยนะครับ อย่างเช่น Colosseum Elite Shop เราก็สามารถนำแต้ม Goddess Medal เหล่านี้ไปแลกพวกอุปกรณ์ต่างๆจากตัว เอ็น พี ซี ได้นะครับ ตัวอุปกรณ์ก็จะมีทั้ง tier ระดับขอบสีม่วงแล้วก็ขอบสีส้มนะครับ หรือว่าเจ้าตัว Medal ไปซื้อ อี เอ็กซ์ พี Colosseum ก็ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อไอเทมที่เอาไว้ย้าย Level Upgrade ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วนะครับ อยากลองเล่นตัวอาชีพใหม่ที่เป็นอาชีพ Academic น้องแว่นมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอนะครับว่าตัว Dragon Nest เวอร์ชันคลาสสิกนี้จะอัปเดตเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ แต่ในตอนนี้ใครอยากเล่นสี่อาชีพหลักก็สามารถดาวน์โหลดตัวเกมมาเล่นก่อนได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ